ครับเมื่อนี้เฮามาแวะทำบุญอยู่ วัดบ้านโดดครับ นี่ละ บรรยากาศภายในโบสถ์ในวัดนะครับกะสิมี พญานาคนะครับตัวนี้ สองตนสีนี่เขาเอิ้นหยังล่ะปู่
ฮะ
เพิ่นเป็นยังเฮ็ดสีนี่
นี่
เป็น เขาเอิ้นหยังไหนมีประวัติเป็นมาจากไหนปู่
วัดหนึ่งอุ้ย พุทธโพธิ พุทธโพธิเจ้า พอประจำอำเภอเนี่ย
โอ้โพสี
โพธิพุทธโพธิเออ
เจ้าพ่อโพสีบ่
พระพุทธโพสี
พุทธโพธิ
พระพุทธโพสีโอ
เออ้
ก็คืออยู่ในอำเภอโพสีสุวรรณเนาะ
เอาพูดว่าเนี่ยอยู่ไหนฟังเขา
ก็เลยเป็นพระพุทธโพสี
เออ
ก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะครับ
พอที่ทำออกมาเป็นพญานาคอยู่ครับเออ
เป็นถ้ำ คล้ายๆเป็นถ้ำเนาะต้นนี้เขาเอิ้นศาลาเนาะปู่เนาะ
เออ
เอานี่ก็สิเป็นแบบนี้ครับพญานาค นี่เด้อภาพพี่น้องมาเบิ่ง วัดโพสี เอาวัดบันโดดครับ ตำบลโดด อำเภอโพสีสุวรรณ พระพุทธโพสีครับ สวยงามครับผู้ใดบ่เคยมาให้แวะมาเบิงมาสักการะ มาชื่นชม ศิลปะวัฒนธรรม ความงดงาม
เออผมไปหวยไหวพุทธพุทธใหมุ่โบราณเด้อ
สาธ จ้า
ตรงไปครับไปโบสถ์นะ
อ๋อหลวงพ่อให้มาโบสถ์
อุโบสถนี่เข้ามานี่ขอขึ้นไป นี่ครับ ไปไป ไหว้ปู เป็นครั้งแรกเลยนี่ที่ ได้เข้าโบสถ์ครับพี่น้อง ครับโอ้ลมแห้ง เออโต นี่ครับกับบูชานะครับคาถา พระพุทธชินราชนี่ ในลูกหลานได้มากราบไหว้ขอพรในพระอุโบสถ เพดานครับงามแห้ง พาคุณภรรยามาไหว้พระ พระพุทธรูปไม้โบราณอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะนี่ สร้างเมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบแปด นี่ครับผมเห็นเป็นบุญตานะพี่น้อง เป็นพระพุทธรูปไม้โบราณนะครับ พระประธานก็เป็นพระพุทธชินราช เป็นความงามครับพี่น้อง นี่ภายในโบสถ์ครับ อธิษฐานเอา อยากได้หยังก็อธิษฐานเอาครับพี่น้อง เอาสิพาพี่น้องเบิ่งฝาผนัง จิตรกรรมผาฝาผนังครับ เรื่องเล่าวทางพระพุทธศาสนาครับ พระพุทธเจ้านั่นแหละ อ่า เดี๋ยวนะ ดูบรรยากาศนี่ก่อน นี่บรรยากาศ จิตรกรรมฝาผนัง ภายในพระอุโบสถนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม นี่ก็มาไหว้ครับนะ กราบไหว้ขอพรนะครับ อยู่วัดบ้านโดดครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม